AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซนอล ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบสี่ เกม เสมอ สอง เกม แพ้ สี่ เกม ยิงประตูได้ ห้าสิบเอ็ด ประตู เสียประตู สิบสี่ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของบอร์นมัธเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เกม เสมอ ห้า เกม แพ้ เจ็ด เกม ยิงประตูได้ สามสิบสาม ประตู เสียประตู สามสิบเอ็ด ประตู มากันที่ผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งอาร์เซนอลลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบห้า นัด อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางคะแนนมี แปดสิบ คะแนน ชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง เสมอ ห้า ครั้ง แพ้ ห้า ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของบอร์นมัธลงเล่นไปทั้งหมด สิบสี่ นัด อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนมี สี่สิบแปด คะแนน ชนะ สิบสาม ครั้ง เสมอ เก้า ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของอาร์เซนอล ชนะ สี่ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ ศูนย์ ครั้ง ยิงประตูไปได้ สิบสาม ประตู เสียประตู สี่ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของบอร์นมัธ ชนะ ศูนย์ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ สี่ ครั้ง ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู สิบสาม ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของอาร์เซนอล ชนะ สาม เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของบอร์นมัธ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอาร์เซนอล จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดห้าห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของบอร์นมัธ จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของอาร์เซนอลจะมาในแผน สี่ สาม สาม มาต่อกันที่ทางด้านของบอร์นมัธจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่อาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่อาร์เซนอลชนะบอร์นมัธด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ